ใบตัวละคร Legend นะครับ บอกตรงๆเลยนะ คือรู้กันทุกคนอยู่แล้ว อ่ะ รูปนี้ Powerpuff Girl หยอกหยอก อันนี้หยอกเล่นหยอกเล่น ก็คือพวกพี่ชายของพวกซันจินั่นแหละ นี่แหละคือร่างที่แท้จริงของมัน โอเค เดี๋ยวเราคุยก่อนว่ารอบนี้มันมีอะไรน่าสนใจเนาะ ผมบอกก่อนว่ามันน่าจะเป็นตัวละครปูทางมานั่นเอง ปูทางสำหรับ EX ตัวต่อไป เดี๋ยวหลายๆคนอาจจะงง คืออะไรวะ โอเค เดี๋ยวเราขอคุยกัน ต้องบอกก่อนนะว่ามีการมโนสักเล็กน้อยเนาะ เพราะว่าเนื่องจากพี่ชายของซันจิทั้งหลายเนี่ยมันเหมาะมาก เช่นไอ้สีเขียวเนี่ยเป็นโล่ เพราะว่ามันแนวแท้ง เห็นไหมอาจจะสร้างกำแพงหรืออะไรเงี้ยก็ว่าไป ส่วนสีน้ำเงินเนี่ยเป็นแนววิ่ง อาจจะใช้ช็อตสายฟ้าก็คือเป็นสถานะได้เนาะ ส่วนสีแดง อ่ะ อันนี้ไม่รู้ อาจจะมีไฟไหม อันนี้เราตอบไม่ได้ แต่ก็เป็นหมัดได้ ดังนั้นเนี่ยมันเลยเป็นตัวละครที่หนึ่งตัวอาจจะเป็นยังไงอ่ะหนึ่งตัวละครแต่สามตัว อ่า เลยบอกว่าปูทางไง คอสกิลครับ อันนี้ให้เข้าใจเลยว่ามันมีสิทธิ์สูงมากๆ บอกเลยว่าสูง เพราะว่าตัวละครที่ Legend จะเข้ามาสามตัวทีเดียวไม่มี ดังนั้นผมเลยคิดว่ามันน่าจะตัวเดียวแต่เปลี่ยนได้สามร่าง นั่นเองนะครับ หรืออันนี้คือแค่มโนอย่างที่บอกเราไม่รู้ว่ามันอาจจะมาตัวเดียวก็ได้ แต่จากรูปที่มันเฉลยมาเนี่ยมันสาม ดังนั้นเลยคิดว่าเฮ้ยเป็นไปได้สูงอ่ะยกตัวอย่างเช่น เราขอย้อนไปในส่วนของนิกะละกันเนาะ สมมติว่าถ้าเราย้อนไปที่นิกะ ดึงธงเมื่อไหร่เปลี่ยนเป็นน้ำเงิน อ่าขบวนการห้าสีกูมาละ <laughs> ก็คือเปลี่ยนเป็นเกตเตอร์เลยเวลาดึงธงเห็นนะดึงธงปุ๊บเปลี่ยนสีน้ำเงินเข้ามา ถ้าเติมเกรดได้โอเค เปลี่ยนเป็นสีเขียวเข้ามา เห็นนะถ้าโจมตีที่ธงศัตรูโอเคแม่เปลี่ยนเป็นสีแดงเข้ามา ดังนั้นเนี่ยอาจจะมีบางอย่างเช่น สมมติทุกครั้งที่เปลี่ยนตัวอ่ะเด้งเลือดไหมอ่าพลังโจมตีเด้งขึ้นไหมอ่าเพิ่มเดฟไหม มันจะเป็นแนวนั้นครับ ซึ่งมันเป็นการปูสำหรับคอสกิลตามที่บอกเมื่อกี้ไง อันนี้บอกแล้วนะว่ามโน แต่มีสิทธิ์สูงมาก ซึ่งส่วนตัวคิดว่าเป็นไปได้ เพราะก่อนหน้านี้เคยวิเคราะห์ไปแล้ว ผมไม่ได้เพิ่งมาวิเคราะห์นะ วิเคราะห์นานแล้ว ตั้งแต่เดือนที่แล้วด้วยซ้ำว่าก่อนที่ตัวสองกับสามอ่ะเออยังเดาว่าเป็นคอสกิลอยู่เลยอ่ะในตอนนั้นอ่ะนะ คิดว่ามันน่าจะเป็นไปได้ และไอตัวละครนิกะมันปูมาแล้ว ซึ่งมันสามารถทำได้นั่นเองนะครับผม โดยผมบอกก่อนว่าไฮไลท์นะ ตอนนี้ไอพี่น้องซันจิเนี่ยอาจจะเป็นตัวที่เก่งแหละอ่ะอันนี้เอาให้เข้าใจก่อน เพราะถ้าเปลี่ยนเป็นสามร่างได้ สามร่างได้คือยังไงเก่งแหละ เก่ง เก่งแน่ๆเลยแหละ ประเด็นต่อมาก็คือว่า เก่งไม่เก่งอ่ะ เราไม่รู้เว้ย เออ แต่ประเด็นที่ผมต้องการจะบอกอ่ะ คือสุดท้ายอ่ะ เราจะไปจบที่คอสกิล ดังนั้นหมายความว่าถ้ามันปูมาแล้ว แปลว่า หกจุดห้า ปีมีสูงมาก โอกาสที่คอสกิลแม่งจะมา เพราะมันปูตัวละครมาแล้วนั่นเองนะครับ เหตุผลก่อน เนื่องจากตัวละครมันชอบปูทางมายกตัวอย่างเช่น อย่างน้องพยูน อ่ะ อันนี้คือผมแค่ยกตัวอย่างนะ เกมมันเป็นแบบนี้ประจำเลย ก็คือน้องพยูนตอนนั้นเปลี่ยนเป็นสามสี แต่หลังโซโลนะ แต่หลังโซโลนะครับ เออ แล้วหลังจากนั้นเป็น เป็น เป็นยังไงต่อ ก็คือเริ่มมีสามสีเข้ามา มันชอบปู เสมอมันชอบปูอะไรมาบางอย่างก่อนหรืออายกตัวอย่างเช่นตัวละครอย่างบูเลแล้วกันแต่อันนี้มันนานแล้วนะถ้าถ้าใครทันเนาะบูเลตัวนี้มีสถานะคือ ใครตีมันเคาน์เตอร์โดนตีกลับเข้าบ้านเลยกับบ่อกับบ่ออ่าเอาง่ายว่ากับบ่อโดนอะไรกับกับบ่อเดียวดังนั้นเนี่ยไอแต่ก่อนมันคือเคาน์เตอร์ซึ่งเงื่อนไขมันยาก เป๊ะครับแล้วทีเนี้ยมันเลยออกแบบอีกตัวละครมาก็คือ S Bear นั่นเองเป็นยังไงล่ะ S Bear ตบแม่งกลับเลยชัดเจนยังเนี่ยตัวละครอ่ะมัน มันเรียกว่ามันคิดมาแล้วอ่ะเออว่าแบบมันปูมาแล้วดีกว่าว่ามันน่าจะเป็นหรืออย่างตัวละครคิดรอซึ่งก่อนคิดรอจะมา ตัวละครอุซอปมาก่อนอุซอปมีหน้าที่สามารถดึงธงไม่สนศัตรูได้ซึ่งยุคนั้นน่ะไม่มีเลย แต่ว่ามันปูมาให้ละแต่ว่าทีนี้มันมีเงื่อนไขคือว่าเอ้ยจะต้องทำให้สลบก่อนนะถ้าสลบคุณดึงแบบไม่สนศัตรูได้เลยแต่โดนสปิลได้อยู่โดนอะไรได้อยู่นั่นเองนะครับหลังจากนั้นคิดรอแม่งมาเลย ดังนั้นหมายความว่าหลังจากที่มามันปูเนี่ยตัวละครที่มันจะมาต่อมีสิทธิ์สูงมากๆผมเลยอยากให้เข้าใจตรงนี้ก่อนว่าเออจากตามสถิติที่เกมเคยทำมันจะมาหรือว่าอย่างตัวละครที่มีสถานะเยอะๆอย่างช่วงเนี้ยมีอาคาอินุก็สถานะเนาะไอโบก็สถานะแชงขาวก็สถานะแต่ทีเนี้ยเราแบ่งกันเป็นสองอย่างสถานะก็คือหนึ่งมีเพิ่มพารามิเตอร์ไหม สองเป็นสายๆไปอ่าเราแยกกันนะสามไม่มีอะไรเลยดังนั้นสถานะมีสามรูปแบบนะครับทีนี้เรามาย้ำเช่นสมมุติแชงตัวนี้ไม่มีสถานะอะไรเลยไม่มีไม่มีพารามิเตอร์เลยอ่ะดังนั้นมันเลยโดนลบยากมากที่สุด ผมเลยคิดว่าหลังจากนี้ตัวละครที่มันน่าจะมาลบคืออาจจะแบบเพิ่มพารามิเตอร์บางอย่างครับอะไรก็ได้อย่างใดอย่างหนึ่งมันถึงจะโดนลบยกตัวอย่างเช่นอันนี้ขอย้อนไปในส่วนของตัวละครนามิเนาะนามิบุกซึ่งถ้าหากตัวละครเป็นโล่อ่าเป็นโล่เมื่อไหร่ปุ๊บแค่ตีอ่ะสถานะหายเลยใช่ครับอาคาอินุหายเลย มันมีแล้วเห็นว่าหรือว่าอย่างตัวละครคิงมัดอ่ะติดไฟเมื่อไหร่ถึงหายแม่ใหญ่เนี้ยติดไฟเมื่อไหร่ถึงหายมันจะมีเงื่อนไขบางอย่างครับแต่นามิเนี่ยเงื่อนไขของมันก็คือขอแค่เป็นหมัด มันออกแบบมาเพื่อฆ่าแชงเขียวเนาะเนี่ยแค่เป็นหมัดโดนหมดแต่แชงเขียวโดนอาคาก็โดนด้วย ชัดเจนยังชัดเจนยังเนี่ยเลยอยากให้เข้าใจนะตรงนี้ว่ามันมีสิทธิ์สูงมากๆเลยอยากอธิบายให้ตรงนี้เข้าใจก่อนว่าเกมมันปูมาซึ่งมันจะโดนในอนาคตนั่นเองโอเคสำหรับคลิปนี้อาจจะไม่ได้คุยถึงพี่ชายพวกซันจิเท่าไหร่หรอกเพราะว่ามันมาเป็น legend แต่ผมอยากปูว่าเออเกมอ่ะมันออกแบบมาแล้วนะว่าในอนาคตมีสิทธิ์สูงมากที่คอสกิลมันจะมาสามตัวซึ่งแน่นอนถ้ารอบนี้ legend เก่ง บอกเลยรอบหน้ามึงเตรียมตัวเพราะว่าคอสกิลมึงเก่งแน่ๆเพราะว่า legend ขนาดเนี้ยและส่วนใหญ่มัน EX อ่ะมันจะทำเวอร์วังกว่ายกตัวอย่างเช่นอ่ะเดี๋ยวผมขอย้อนอีกนิดหน่อย อุตะ อุตะ อุตะตัวนี้ เพื่อนๆเข้าใจใช่ไหมว่าตอนแรกที่มาโคตรเก่ง และมีชิลด้วย ตีแม่งไม่เข้าเลย เก่งชิบหายใช่ไหม หลังจากนั้นกราฟมาใช่ป่ะ นั่นแหละ ผมเลยบอกว่ามันปูครับ มันปูทางมาให้แล้วครับ แล้วถามว่าอนาคตจะมีตัวละครที่คล้ายๆอุตะอีกหรือไม่ มี ผมบอกเลย ยังไงอ่ะ ก็เปลี่ยนจากอุตะเป็นไอโบไง เนี่ยมันเปลี่ยนมาแล้ว ก็คือมันเป็นการปูทางมาให้แล้วว่าเออในอนาคตเนี่ย มันจะมีประมาณนี้โอเค แต่แค่เปลี่ยนแค่แบบก่อนที่จะเอ่อ skill เนี่ยเปลี่ยนไปเคาน์เตอร์แทน ซึ่งแน่นอนตอนนี้เคาน์เตอร์ใช่ครับ บางคนอาจจะจับจังหวะได้ บางคนจับไม่ได้เนาะ ถึงจับจังหวะได้สุดท้ายอยู่อยู่ที่เชิง เอาละประเด็นต่อมาก็คือว่าในอนาคตก็มีสิทธิ์สูงเช่นเดียวกัน จับธงปุ๊บ skill ใส่ต่อเลย โดยที่ไม่ต้องรอเคาน์เตอร์ อันนี้คืออนาคตนะ มีสิทธิ์เหมือนกันนะ ไม่ใช่ไม่มีนะ โอเคป่ะ มันมีสิทธิ์โคตรสูงนะครับ แต่ในอนาคตอาจจะอีกปีครึ่งอะไรเงี้ยสองปี แต่ตอนนั้นแหละ ยังไม่ใช่ตอนนี้หรอก เพราะว่าแค่นี้แม่งก็โกงชิบหายละ โอเคนะ อ่ะ ก็คลิปนี้เป็นประมาณนี้แล้วกัน สุดท้ายคืออยากให้สรุปเกมมันปูสำหรับ EX ตัวหน้า ที่คิดว่าน่าจะมาคือคอสกิล ถ้าเป็นจริงๆ หกจุดห้า ปีอาจจะได้เห็นกันเลยแหละ เป็นประมาณนั้นเนาะ ส่วนดวนดำกับนิกะอาจจะต้องรอเป็น เจ็ด ปีหรือ เจ็ดจุดห้า แทน ประมาณนี้เนาะ